สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพเหมือนเดิม น้องปลาย น้องปลายมีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บอกว่าอยากฟังน้องปลายร้องเพลงลูกกรุง อุ้ยคิวบ่ทันเลย <laughs> มาเป็นอย่างเขาแบบเรียวๆ สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เมื่อวานมีคนให้กำลังใจเยอะเลย บอกว่าน้องไปสู้ชีวิตมากไม่เคยได้ชุดใหม่เลย แล้วก็แบบสู้ๆนะ อย่าเพิ่งท้อนะสอมสุดเองใส่เองเมื่อวานนี้ เอามื้อนี้เขามาเบิ่งน้องไปเขียนคิ้วพี่น้อง มื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่สิมีโอกาสได้ฟังเพลงลูกกรุงจักสักหนึ่งท่อนไหม
ก็ติด
ฮะเดี๋ยวลิขสิทธิ์ทั้งเวทีกำลังสิขึ้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว stop คลิปนี้ไปก่อนเดี๋ยวมาต่ออีกคลิปหนึ่งอ่ะลิขสิทธิ์ทั้งเวทีกำลังสิขึ้น เดี๋ยวรอรอดูรอรอดูเดี๋ยวจะขอปิดคลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเปิดคลิปต่อให้เบิ่งบ่ทันแจก เอ้ยบ่ทันร้องนั่นเพิ่นแจกอยู่ นั่นร้องแล้วเอาปิดคลิปก่อนเด้อพี่น้อง เปิดคลิปกลับมาแล้วพี่น้องเทิงฮ้านเทิงเวทีบ่มีเพลงลิขสิทธิ์แล้วบัดนี้มาสิได้ฟังเพลงบ่น้อมื้อนี้น้อสิมีวาสนาหูได้ฟังน้องปายฟังเพลงลูกกรุงร้องเพลงลูกกรุงบ่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อยากฟังเพลงลูกกรุงมื้อนี้มีสวดมนต์ไหว้พระพร้อมพี่น้อง <laughs> สิสิบ่ได้ถ่ายคลิปอันอีกเที่ยหนึ่งหลังสวดมนต์มันติเอาร้องทันอยู่ทันอยู่บ่ทันได้ไปเบิดดอก
เทียนจุดเวียนพระพุทธาตัวข้า บุษบาขออธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการบันดาลให้หทัยสมปรารถนา ดลจิตอีเหนา ให้เขามารักข้าขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิ่งสู่ ให้องค์ระเด่นเอ็นดู อย่าได้รู้ใครคอนอาองค์พระพุทธาตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอนข้าสวดมนต์ขอพระพรวิงวอนให้หทัยสมปรารถนา ดลจิตอีเหนา ให้เขามารักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ สนิทไหว้พระเอ้า
สวดสวดพี่น้องมื้อนี้เรามีสวดมนต์ไหว้พระบอสเอิ้นแล้วรวมแล้วรวมแล้วเราสิไปสวดมนต์ไหว้พระก่อนค่ะพี่น้อง ทุกวันพฤหัสเราจะมีสวดมนต์ไหว้พระ เอาเก็บของเก็บของ ถือว่ามื้อนี้มีวาสนา มีบุญหู น้องปายร้องเพลงให้แอดมินฟังแล้วมื้อนี้ตตามคำขอพ่อพ่อแม่แม่
เขาบอกว่า
เอฟ ซี
เขาบอกว่าน้องปายกับแอดมินเริ่มสนิทกันแล้วอะ
เพิ่น เออ ตามตามอั่นอิหยังเกาะคอมเมนต์พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นขอเข้ามาเพิ่นว่าอยากฟังเพลงลูกกรุงจากน้องปายว่าซั้นมื้อนี้แอดมินก็มาจัดให้เกือบสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องว่าหั้นต้นคลิปก็เปิดกล้องมาก็เจอเพลงลิขสิทธิ์บนเวทีก็ปิดไปก่อน มาเปิดว่าหั้นบอสประกาศเอิ้นประชุมอีก เออ พอดีใช้ช่วงเวลาอันน้อยนิดร้องเพลงให้พี่น้องได้ฟัง ตอนนี้เรากำลังสิไป
นั่งไหนดีอะ
สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ประชุมนะคะ
นั่งไหนดีแล้ว
นั่งไหนดี อ่ะ หอบของไปแต่งหน้าพร้อมเนาะค่ะพี่น้องในระหว่างนี้ระหว่างประชุมไปนำเราก็สิแต่งหน้าแต่งตาไปนำ เพราะว่าบ่ซั้นเราสิขึ้นฮ้านบ่ทันเนาะค่ะ ประชุมแล้วก็สิพอดีล่ะเวลาประชุม นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศมานั่งรวมกันประชุมอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ แต่ว่าตอนประชุมเราสิถ่ายบ่ได้เดะ
รวมมาทุกอย่างเลย
อ่ะมาออกมาแล้วลูกโอ้ยแบบคอยอยู่ไม่ดูดิ
หอบมาทุกอย่างเลย
คือคือ
นี่ค่ะ น้องหยก น้องหยก
คือ
พี่เพชรพลอยสวัสดีค่ะ
ทุกแผนก
จากช่องครัวลั่าเพลินแม่สุภาพค่ะ
นะครับ
ค่ะ แม่
เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษนะครับเป็นวันเกิดของคุณแม่ด้วย
แอดมินค่ะ มื้อนี้เป็นวันเกิดของคุณ
นะครับที่แรกเขาถือว่า
แม่สุภาพด้วยนะคะมาประชุมสวดมนต์แล้วก็สิมา
สิยกยอดเป็น มือเขาลง เอาพระลง
อวยพรวันเกิดคุณแม่
สงน้ำนะครับ
คิ้วสวยไหม
ก็เลยเป็นมือพิเศษนะครับวันนี้พิเศษ
คนคิ้วปลอม
คิ้วโค้งคิ้วสวยดั่งสะพานพระรามแปด
ขออนุญาตบุคคลภายนอกนะครับเดี๋ยวออกนอกสถานที่หลังเวทีแป๊บนึงเป็น
แรงมาก
เออของบแรงที่สะพานพระรามแปดบ่สวยน่ะ
พื้นที่ส่วนตัวแป๊บนึง เพราะว่าสิประชุมลูกน้องเด้อคุณแม่คุณพ่อเด้อขออนุญาตแป๊บนึง นะครับขออนุญาตเดี๋ยวคุยกับลูกกับเต้าแป๊บนึง
สะพานบางปะกง
สะพานบางปะกง
นะครับ
ได้ได้ได้เอาข่อยก็สิได้นั่งนี่ตัวลูก
ขอบคุณนะที่เอาเก้าอี้มาให้ เอาพี่หนู
<laughs> แกล้งน้อง
นั่งลงนั่งลง จำกันได้ไหมเนี่ย นั่งลง ใช่คนใช่คนเดียวกันเขาเมื่อคืนไหมเนี่ย
นั่งในบริพี
<laughs> พี่หน่อยแซวน้อง
ใช่คนเดียวกันเขาเมื่อคืนใช่ไหม เห็นพี่หยก
ใครใครนี่
ฟิวแบบผม วิยาสตุซี่อ่ะสอนกันละเอวเว้ย
บรรยากาศพี่น้องกำลังทยอยทยอยมานั่งเตรียมประชุม ครูปอกำลังเรียกกำลังเรียกออกมาออกมา ออกมาเด้อมาเด้อมาประชุมเด้อ สวดมนต์ไหว้พระเด้
ไปออกมาจะได้แต่เสือมาได้นุ่งอยู่
มาค่ะแม่
ยับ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 
มันไม่หูอ่ะใช่นี่
คนตาผู้ใดหลุดนี่
โอ้ย ได้โอ้ย
คนตาหลุดบ่นี่ คนตาผู้ใด
ให้ได้ไม่ปอเจ้าให้ข่อยบ่อยากให้ข่อยเสียอารมณ์ข่อย
บ่หลุดติอ๋อยังอยู่ยังอยู่ มันไหล
เพราะว่าหัวหน้าโจเป็นหัวหน้าที่รอนะน่ารักน่ารักดีไหม
เอ้ หัวหน้าจะเป็นหัวหน้าที่รอน่ารักน่ารัก
แม่นสีมาดามาให้บ่แม่นบ่เขากับหน้าตานะ
เออ <laughs> อิหยังก่อ
เด็กน้อยอ่ะ
ฮะ
เด็กน้อย กินข้าวเปื้อน
ไหนอ๋อ ผ้ากันเปื้อนบ่มันเด็กน้อยบ่ คือจั่งใด
โอ้
ใจสูง เออ เออบาดนี่ ถ่ายได้บ่เนาะบัดนี้
ฟังอยู่กันไทย
บ่บางทีอั่นบ่แม่นหยังเดะตอนประชุมเพิ่นสิบ่ได้ให้ถ่ายลงอะนะเราก็ต้องเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์บ้างในบางจุด นี่บัดนี้ สองสาวสองสาว ดีย่ากับน้องโซเฟีย
อันนี้น้องโซฟาจ้ะ
อันนี้น้องหยังเกาะ
โซฟาจ้ะ
โซฟา
โซฟาลี
โซฟารีน้องลีย่าบอกน้องโซเฟียเป็นน้องโซฟารี โอ้ยน้องมานาน้องมานาน้องมานามาแล้วพี่น้อง เออสวัสดีน้องมานาค่ะ <laughs> ซอซอบ่เนี่ยซอซอติ <laughs> ถึกใจ ถึกใจ อืม
นี่เห็นไหมเรากรีดตาเหมือนเธอ
เอาฝากช่องฝากช่องเร็วๆ
นี่
ฝากช่องว่ะ
ฝากได้แต่เฟซแล้ว
โอ้ฝากมาเลยช่องติดตาม โอเค พี่น้องเราปิดกล้องก่อน